ยามมาแล้วสองสามด่างไว้พี่น้องเลย บ่มีครับมาด่างที่สุดท้ายนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ มองสิบสี่ครับ สิบแปด สิบสี่ ทางผุ่นบ่เห็นครับ แดดขึ้นไวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แดดขึ้นไวครับ ยามแต่ละด่างผมก็ ถ่ายไว้เบิดครับ ล่างด่างได้บ่ได้ผมบ่ได้เอาลงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาลงแต่ด่างมันได้ครับ ธรรมดาครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มองอูครับ มองอู สไตล์ คนมุกดาหารครับ กาฝากพ่อแม่พี่น้องไปติดตามทาง TikTok นะครับ บ่ตามเอาลงทาง TikTok นำอยู่ครับ ทาง YouTube ทาง TikTok ครับทาง TikTok เขาไปสั่งซื้อหมองได้ครับ โปรโมทให้ร้านค้านะครับ แต่ว่ามองอูบ่ตามท่านได้ เฮ็ดลงครับท่านได้เป็นสินค้าจำหน่ายอยู่ครับก็ฝากไปซื้อหมองของ ที่บ่ตามโปรโมทไว้เนาะทาง TikTok บ่ตามรีวิวให้ TikTok ครับครับ แต่ว่ามองอูนี่ผมก็สิเฮ็ดลงขายใน TikTok อยู่ครับแต่ว่าท่าน ยังบ่ทันได้มีเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> มองอูมันเป็นมอง ดักปลาใหญ่ โอเคระดับหนึ่งครับ สำหรับที่ผมใส่มา ในแม่น้ำโขง มื้อนี้แดดออกแต่เช้าครับ แล้วนี่นะครับบ่ต้องมาถ่ายคุมื้อ มื้อบ่ได้ก็บ่ได้ลงพ่อแม่พี่น้องครับ มองอูครับมองอู ตัวนี้เป็นสิบสี่เซน ฮะเอสามสิบตาครับ N <coughs> N สามสิบตัวนี้ครับ ฮึฮึ ปลาหมักบ้านครับนี่ครับ อืมโอ้ใส่ใหญ่เลยครับ อายโคโลครับปลานี่ตายง่ายใจซ้อครับ เออมึงไหนมึงไปพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้อุ้มมาเลยครับตัวนี้เห็นบ่ <laughs> นี่แหละครับขอดีของมันมองอู <coughs> ปลาใหญ่ๆนี่มันได้เสยครับ อุ้มไม่ดีครับ โอ้ ตัวนี้ใส่ง่ายเติบครับใส่สี่โลกว่า สี่โลแล้วครับ กะ ฝากเขาไปซื้อมองใน TikTok เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลยใน ทาง TikTok ครับบ่ต่ำโปรโมทให้ร้านค้า โปรโมททาง TikTok Shop ครับ เขาไปช็อปกันได้พ่อแม่พี่น้องเลย เขาไปสนับสนุนบ่ต่ำนะครับ แต่ว่าบ่แม่นมองอูครับเป็นมอง เป็นมองอันนั้นธรรมดาครับเป็นมอง เอิ้นมองหยังมอง มองลูกมองตะกัวธรรมดานะครับ ทาง TikTok ครับ นี่ก็ถือว่า เป็นการโปรโมททาง TikTok ครับบ่ต่ำเลย โปรโมทมองทาง TikTok เนาะ เขาไปซอยบ่ต่ำนะครับเพื่อ เขาไปซื้อไปช็อปใช้กันครับเพื่อ ทาง TikTok เพราะว่าเพื่อเป็นทุนให้ลูกเรียนบ่ต่ำก็ดีเลย หาเลี้ยงลูกครับ เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับบ่ต่ำ เป็น บ่อยู่ผู้เดียวครับ อ่ายังสดๆเมียจากไปเป็นปีสองปีแล้วครับต้อง เขาน่าจะบ่มักการหาปูหาปลาคือบ่ต่ำนะครับเออนั่นแหละก็ฝากเขาไป ซอยซื้อมองทาง TikTok Shop นะครับ แต้มนี่ก็ใส่นี่ก็สุดยอดพ่อพี่น้องเลย เขาไปสนับสนุนบ่ต่ำนะครับเพื่อ มีกำลังแรงใจให้ บ่ต่ำครับเลี้ยงลูกต่อไปครับ เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับ พ่อเลี้ยงเดี่ยวมาเกือบสองปีแล้วครับ เอา ฝากพ่อแม่พี่น้องครับมีกำลังแรงใจกัน โอ้ มาถือตอนสุดท้ายครับมาเห็น มองมองอูนี่บ่ตามท่านได้ เพิ่มลงใน TikTok ครับยัง เดี๋ยวสิ อันนั้นให้มันจบเจือจังสิเพิ่มเป็น ทางลงทางรายการ ขายครับ ตอนนี้ก็เขาไปซื้อมอง ซอยบ่ต่ำนะครับ ทาง TikTok ครับ โปรโมทให้ ให้ร้านนะครับ เอาก็ฝากกันนี่แหละครับ โอ้สุดพอดีครับ เอา มื้อนี้ก็ยังเห็นปลาบานใหญ่ตัวหนึ่งครับ จวดจวดพ่อแม่พี่น้องเลย แดดดีๆมื้อนี้ครับแดดออกแต่เช้าเลย เสร็จสิ้นภารกิจครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เห็นปลาบักบาดตัวหนึ่งเนาะ ก็ใส่สวยอยู่ครับ บ่รู้ว่าสิจักโลเนาะ บ่ตับอ่านไว้แถวสี่ สี่โลกว่า ลองขึ้นไปสั่งนำกันเบิ่งครับมันสิจักโลเนาะ มื้อนี้ก็ฝากตอนก็แล้วกันครับ ก็ ฝากทาง TikTok ก็แล้วกันครับบ่ตาม เป็น โปรโมทขายมองทาง ช็อป TikTok นะครับตลาด ตลาดช็อปครับครับไปช็อปกันได้ครับ ที่บ่ตามปักลิงก์ไว้เนาะทาง TikTok ก็เป็นโมเมนต์โมเมนต์มองอูครับเป็นมองของ ที่เขา ขายใน TikTok เป็น เอ่อมองธรรมดามองเอ่ออันนี้แหละครับเขาไป แวะซื้อซอยบ่ตามนะครับทาง TikTok Shop นะครับเนาะ เพราะว่าเด้ คือว่าไว้แล้วครับบ่ตามเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาสองปีแล้วครับ อยู่กับลูกหาเงินเลี้ยงลูกครับช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องคลิปนี้นะครับเปิดเผยไปเถื่อแรกแล้วคนก็ถามว่าบ่มี เมียบ่เขา หย่าร้างกันมาประมาณ ปีกว่าเกือบสองปีแล้วครับ เขาอาจจะบ่มักชีวิตแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องชีวิตแบบบำบัดคือบ่จำเนาะหาอยู่หากินเลี้ยงครอบครัว เขาอาจจะมัก วิถีชีวิตแบบสบายครับแบบ ไทเมืองเนาะเออเฮาก็บ่ว่ากันครับเลิกลากันไปโดยดีบ่ ว่าหยังกันผมก็เลี้ยงลูกของผมหาอยากหากิน เฮ็ดคลิปลง YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมครับ เอาขึ้นไปสั่งนำกันเบิ่งครับ ว่าจักโลเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนมองครับทาง TikTok Shop ครับ TikTok บ่ตามได้โพสต์ไว้อันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ครับทาง YouTube และก็ทาง TikTok ครับเข้าไปซอยซื้อครับมอง ครับผม มีลิงก์ปักไว้อยู่หั่นนะครับ เข้าไปอุดหนุนใจกันครับพ่อแม่พี่น้อง ไปครับขึ้นไปสั่งเบิ่งว่ามันจักโลเนาะ สั่งเบิ่งครับว่ามันจักโล เดาไว้ว่า สี่โล สี่โล สี่โลเอ็ดเกือบสี่โลสองครับโอ้บ่ผิดพลาดอยู่ ว่าเขามันหนักอยู่เนาะ ปลาบักบานครับหรือโจกเงินแม่น้ำโขง ไซส์สี่โลสองครับ มันๆพ่อแม่พี่น้องเลยพวกนี้ ช่วงนี้ได้เรื่อยๆอยู่ครับ ม่องอูมุกดาหารเนาะ เอาบัดนี้ก็ ลาไปสำนีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิไปเหตุการณ์ครับมื้อนี้ <laughs> สายแล้วครับมื้อนี้ลงสายแหน่จังหน่อยติดภารกิจแหน่จังหน่อยครับ เนาะ คือบ่ตามว่าไว้นั่งทั้งต้นคลิปแล้วครับว่า ก็อย่าลืมเข้าไป อุดหนุนนะครับ บ่ตามโปรโมทขายมองทั้ง TikTok Shop ครับหรือตลาด TikTok เนาะ เข้าไปสั่งซื้อกันได้ครับแต่ว่าถ้าได้เป็นมองอูของบ่ตามนะครับเป็นมอง ที่ เอ สู้ธรรมดาเป็นมองกันลูกมองตะกัวแหละครับอืม ก็ฝากไว้ครับ ก็ได้กับเขาว่ารับชมได้ครับทาง ช่องนาเวแกอินดี้ครับช่องหาปลาแม่น้ำโขงครับพ่อแม่พี่น้องอืม ได้บ่ต่ำก็ลาไปสำนีแล้วครับมื้อนี้ไปเหตุการณ์ก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนครับเรารวยๆสุขูสุคนครับ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ สบายดี โพดโผ